ทางรายการบ่านวยกั๊ก เชิญท่านมาเยี่ยมชมบรรยากาศยามเย็น ณ จุดสะพานแม่น้ำแคว จังหวัดกาญจนบุรี สวยนะครับ สวย วิวสวย น้ำใส แมกไม้นานาพันธุ์ ขณะนี้นำท่านมาที่บนรถไฟนะครับ จำลอง ขี่รถไฟชมประวัติศาสตร์ ชมดอกไม้ พร้อมกับเล่าเรื่องในประวัติศาสตร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้อย่างคร่าวๆ นะครับ สถานที่แห่งนี้เมื่อก่อนก็คงจะมีการเล่าขาน
Ja, hvad? Ja, så kan det være, fordi så må hun ikke noget bank med, så kan det være, hun skal betale dobbelt. Selvom hun er 12.